ใครเป็นเหมือนเราบ้าง ที่อยู่บ้านแล้วไถโทรศัพท์ไปมา อยู่ๆก็มาโผล่ร้าน toast เฉยเลย
และนี่ก็ตามรีวิวเขามาอย่างเช่นเคย
โทสตาโตะที่นี่ก็จะมี toast ให้เลือกอย่างหลากหลายมากมาย และนี่ที่เราเลือกมาเป็นเมนู toast ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า สามารถเลือกไอศครีมได้ที่นี่น้องก็จะเป็น
บาท ไอศครีม
homemade นะ ทุกสิ่งอย่างที่นี่ก็เป็น homemade
ไอ้ มาแล้ว
ใช้เวลารอไม่นานนะ ประมาณ ห้า นาทีก็ได้ทานแล้ว เราก็สั่งคู่กับโกโก้เย็นโกโก้ที่นี่เขาเข้มข้นมากเลยไม่ต้องสั่งหวานน้อยก็อร่อยแล้วสายชอบกินโกโก้เจ็บจน
โกโก้ บอก สำหรับ อันนี้เลย
แขกรับเชิญของเราเราก็มาเริ่มทานกันเลยดีกว่า
แล้ว
เริ่ม น้องขนมปังเขาจะไม่ได้แข็งมาก มันก็จะไม่เหมือน
นะ
toast ที่เอาไปอบ อันนี้เขาก็คือเอาไปใส่ในกระทะแล้วก็ เอ่อเหมือนทอดกับแล้วก็มีกลิ่นไม่ไหม้เหมือนคารามงคาราเมลอะไรประมาณนี้
เนย
อ่ะอ้ำอร่อยไหมจ๊ะที่รัก นั่งอยู่ที่บ้านดีๆ ก็ไถไปไถมา มาโผล่ที่นี่เฉย งงไหมนี่งงมาก กะว่าจะไม่กินแล้ว พอแล้วดึกแล้วท้ายด้วยต้องมาตามรีวิวจ้า
จบ ถาม
ว่าอร่อยไหม อร่อย <laughs> และนี่หน้าสามีจอยมาก